คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับแอดมินคิมพารวยนะครับ หรือว่าแอดคิมมิดด้ามนะครับ วันนี้ก็จะพา FC พี่น้องที่เคารพรัก มาชมสูตรนะครับฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในวันประจำวันที่ 18 19 นะครับโทษที 19 กรกฎาคม พศ 2566สำหรับวาดก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับประเด่นอยู่ที่ 0 กับ 7 นะครับก็มาแบบสวยเท่เลยนะครับ ก็มา 01 นะครับ ตัวเจาะ 74 นะครับ แล้วก็ 72 ตัวเจาะแล้วก็ 8008 นะครับก็เข้า 3 นอยขอแสดงความยินดีกับ FC มิตรรักด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดในรูด0กับ1นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ0ก็จะมี 02 นะครับ 03 04 06 นะครับสำหรับ 1 ก็จะมี 0 1 2 1 5 1 6 1 นะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับนะครับ3ตัวก็จะมี 701 นะครับ 307 304 นะครับแล้วก็ 115 นะครับ 803 นะครับสำหรับเบิ้ลกัน 4 คู่นะครับก็จะมี 0011 3322 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ พศ 2566 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC นะครับมิตรรักที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมิน ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ